นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Augmented sixth นะครับ Augmented sixth เนี่ยมันคือคอร์ดที่ 4 นะครับ ของคีย์นั้นๆนะครับ และ Augmented sixth ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คืออิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมันนะครับ เราจะมาดูวิธีการหาครับ ผมจะยกตัวอย่างทาง major มาก่อนนะครับ ทาง major ผมก็คือคีย์ C นะครับ คอร์ดที่ 4 ของคีย์ C ก็คือ F ก็จะมี F A C นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มตัวที่ 1 และลดตัวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น F sharp F flat C นะครับ แล้วก็เราจะมาพลิกกลับครั้งที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น A flat C F sharp นะครับ ต่อมาเราก็จะหาทางอิตาลีนะครับ ทางอิตาลีเราก็จะเพิ่มตัวที่ 5 ของคอร์ดนะครับ ของคอร์ด 4 นะครับ ก็จะเป็น A flat C F sharp นะครับ แล้วก็ C นะครับ ต่อมาเป็นทางฝรั่งเศสนะครับ เราจะนับตัวที่ 5 ของคอร์ดนะครับ คอร์ด 4 นะครับ จะเป็นคู่ 2 major นะครับ คอร์ดมันก็จะเป็น A flat C F sharp แล้วก็ D นะครับ ทางเยอรมันนะครับ เราจะนับตัวที่ 5 ของคอร์ด 4 เหมือนเดิมนะครับ โดยมันจะเป็นคู่ 3 minor นะครับ คอร์ดก็จะออกมาเป็น A flat C F sharp แล้วก็เป็น E flat นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทาง minor ตัวอย่างทาง minor ก็จะเป็น F sharp minor นะครับ คอร์ดที่ 4 ของ F sharp minor ก็คือ B B มันก็จะมีเป็น B D แล้วก็ F sharp นะครับ แต่ทาง minor เราจะมาเพิ่มแค่ตัวที่ 1 ของคอร์ดนะครับ ก็จะเป็น B sharp D แล้วก็ F sharp นะครับ แล้วก็จะทำคล้ายกับทาง major นะครับ ก็คือพลิกกลับครั้งที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น D F sharp แล้วก็ B sharp นะครับ ต่อมาเราก็จะมาหาทางอิตาลีนะครับ อิตาลี เราก็จะมาเพิ่มตัวที่ 5 ของคอร์ด 4 นะครับ ก็คือ D F sharp B sharp แล้วก็ F sharp นะครับ ทางฝรั่งเศสนะครับ เราก็จะนับ ตัวที่ 5 ของคอร์ด เป็นคู่ major นะครับ คู่2 major นะครับ ก็จะเป็น D F sharp B sharp แล้วก็ G sharp นะครับ ต่อมาครับฝั่งเยอรมันนะครับ เยอรมันเราก็จะนับตัวที่ 5 ของคอร์ด 4 เหมือนกันนะครับ จะเป็นคู่3 minor นะครับ คอร์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ D F sharp B sharp แล้วก็ A นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีตัวอย่างให้ฟังนะครับ